พี่น้อง ถืกบ่น้อ โอ้ ดิ้นอยู่เด้นี่ ปลา ปลา มันปลาซิวเหรอพี่น้อง ปลาดิ้นอยู่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย หว่านข้าวไว้ 3 มื้อละ 3 คืนละ ฝนตกแฮง น้ำท่วมหมดแล้ว สิบกง่ายบ่น้ำนี่ เบิ่งน้ำมันไหลในเปียงพุ้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวเน่าหมดละ ตัวน้ำสิยวบสิบกลง คักกะด้อกะเดี้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย บ่ได้กินข้าวดอก คันเป็นจั่งซี้ ดี ได้หว่านกล้าไว้ตาหนึ่งอยู่พี่น้อง กล้าก็กำลังสิเกิด จักสิดำได้ส่ำใดดอก พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ฝนตกมาเลยกองผ้าไว้ตั๊ว กองดาง กองผ้าเขียวไว้หั่นล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หามข้าวจากผากอยู่ หว่านได้ 3 มื้อ ฝนตกมาได้ 2 คืน แฮงคักแฮงแหน่ กางผ้าไว้ ใต้คูหลุมนี่ละพี่น้อง สิไปเบิ่งก่อน สิมีบ่บุ น้ำไหลแฮง ได้ก็สิได้ปลาซิวนั่นล่ะ ลุ้นกันเนาะครับเนาะ น้ำก็ไหลครับ ปลาซิว โอ้โห ปลา น้อง บ่ ปลามันลง น้ำไหล โอ้ย พี่น้อง กองผ้าไว้เขียวๆ พุ้น เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย น้ำไหลแฮง พี่น้อง ถืกบ่น้อ โอ้ ดิ้นอยู่เด้นี่ ปลา ปลา มันปลาซิวเหรอพี่น้อง ปลาดิ้นอยู่พี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ดิ้นสวดๆ เลยปลาซิว อ๋อ เหรอพี่น้อง โอ้ เบิ่ง โอ้ คักกะดอกกะเดี้ย โอ้ โอ้ หลายหลายหลาย อ๋อ ก็ขึ้นก็มี พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ น้ำไหลๆ เขาก็หว่านแล้วก็บ่ได้กิน โอ้ เป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวนาเนาะ ปลากำลังขึ้นไป โอ้ ปลาใหญ่แล่นขึ้น โอ้โห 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 พี่น้อง เห็นไหมครับ ปลาซิวใหญ่ครับ โอ้ ปลาซิว แล้วตัวใหญ่พี่น้อง นี่ ปลาซิว โอ้ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว น้องเอ้ย ตัวปลาซิว ปลา ปลามัน คัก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  เดี๋ยวเอาก่อนพี่น้องว่ะ ขนาดเลย อ๋อ เอาแล้ว คักขนาดเลย โพดโพพะโล้ โม่แตง โอ้ โอ้ โพดโพดโพดโพ โอ้ เบิ่ง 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 พาไปเบิ่ง โอ้ คักขนาดเลย เบิ่งพี่น้อง พาเบิ่ง โอ้ คักแต่ว่า นะครับ โอ้ ปลาซิว ปลาซิว งาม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  ปลาสลิดก็มี โอ้ นี่นะครับ คักแต่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เอาก่อน เอาก่อน เอาก่อนพี่น้องก่อน โอ้ คักขนาดเลย โอ้ พี่น้อง ได้หลายอยู่ โอ้ คักคัก โอ้ ขนาดเลย เดี๋ยวมายามอีกอยู่ เดี๋ยวมาเอาอีก กำลังลง ปลากำลังลง ไหลปลาลงมาพี่น้อง โอ้ โอ้ ปลาสลิดไง มีไงนะครับ โอ้ ไหลไปลงไป สลิดตัวนี้ สลิด ไปไหม ยามอีกตัวหนึ่งครับนี่ อีกแค่รอบก่อน น่ะ ถือคือเก่า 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 ครับ นี่คือเก่าละ โอ้ เอา ลงมา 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 ไป เข้าไป ไป ไป งามงามครับ ไป อยู่ตัวนี้ นี่ไง ตานี่เหลือจังบ่เข้า งามงาม โอ้ ปลาสลิดตรงนี้ โอ้ ไป เข้าไป ไป เอาก่อนหวานพี่น้อง เอาก่อนหวาน โอ้ อยู่คือเก่าพี่น้อง เรื่องทางทาง โอ้ สดสดสด งามงามงาม แล้วสิเอาก่อนพี่น้องมันครับ นี่ครับ ยามเที่ยวสองครับ งามเลย ขี้เหี่ยบ่ค่อยมี ขี้ไม้ก็บ่ค่อยมี นี่เที่ยวแรกครับ พี่น้อง งาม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  ครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็มาเบิ่งน้ำท่วมหว่านข้าว ก็กองผ้าไว้ก็เลยมายาม ครับ ก็ได้หลายสมควรอยู่ครับ ก็คลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้แหละครับ ก็ขอฝากแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ครับ ก็ปลาก็หลายอยู่ครับ มันบ่อึด หน้านี้มันถืกฝนครับ ถืกฟ้าถืกฝนไหม ปลาก็ลงจากหนองนี่แหละครับ ครับ ก็สวัสดีครับ